ฮัลโหลมายัง ฮัลโหลก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุก ท่านอยู่กับผม จะมาเออพาไปดูอะไรบางอย่างเว้ยเสียกูกดเข้ามาที่มันแบบอะไรทดลองเล่นเกม Free Fire เว้ย ไอ้ห่า กดกดหาอะไรไม่ได้เลย เออกูก็ต้องเล่นอ่ะ จะเล่นให้ดู กูกด เออมันเล่นได้หลายครั้งเลย แอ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  ฮัลโหล what's up man กูกดดูมันเฉยเลยได้ไง คือนิ้วก้อยเว้ยมันไปโดนเออเวอร์ชันนี้ไป แล้วคือ ข่วยเออ ข่วย ช้ากูจะได้ออกได้ กูจะมาเล่นนะกูไม่ได้อยากจะเล่นนะกูอยากจะเล่นสปีด ด้าสปีดด้า รู้ไหมว่าฉันรักเธอที่สุดเลย กูไม่ได้อยากจะเล่นเกมนี้ กูกดหาอะไรไม่ได้เลย สุดยอดเกมมิ่งฟันแล้วเรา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  แล้วคือมึงดูนะภาพโอ้โห มันไม่มีปุ่มวิ่งให้กือแล้วก็กระโดดหน้าต่างไม่ได้ด้วย แอเดินไม่ได้ ฮัลโหล ติดกากโว้ย แอเอ้ยอยู่ไหน อะโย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 โจวันดีวันดี เฮ้ย นี่แน่ อีกตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ เอ้ย ไอ้ห่าเดี๋ยวเกมไม่จบ อยู่ไหนอะ เป็นไงอะกูมันโหดเกิน ออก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 ไอ้แม่ย้อย กูก็มีนะตัวละครฮาเจตงฮาเจโตะเนี่ย ตอนนั้นใช่ไหมมันมีฝาโออิชิให้ใส่สองอัน คือกูดวงดีใช่ไหมใส่ใส่อันแรกไม่เป็นไร ใส่อันที่สองยังไม่ได้ ใส่อันที่สามไม่ ไอ้ห่าความจำ ไม่น่าเลยนะนะ เออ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  พอดีกูเอา พอดีกูโหลดอันนี้มา กูอยากทดลองใช้สิ่งหนึ่ง ไอ้ห่ามันเลื่อนไม่ได้ โนนาโมแกน เป็ดก็เป็ดแค่ที่จะจุดแต่ละที่เป็ดจุดที่ที่จุด ปีไปเลยจะวางยี่เจ็บจุ่มเบ็ดจิ ก็ไอ้ตีจอไม่จับทุกอย่างเพชรตี ตีจะก็อะไรจะจะทำไม่เกี่ยงให้เพชรตีไม่ตีตีก็ ไม่อยากจะพูดมันแบบ สิบแปดบวกเกินไปอ่ะ เข้าใจป่ะสิบแปดบวกเกินไป เหมาะกับเด็กดูเข้าใจป่ะแต่กูไม่ใช่เด็กแล้วไงกูสามารถดูได้ มันใช่ไหม ทุกคนเคยดูแบบแอบดู ทุกคนผมเอ้ยแม่เอ้ย ทุกคนเคยแบบมีเพื่อนแอบดู เออมันก็เป็นสิบแปดบวก ถ้าทุกคนมีแบบ อืมมันก็ชวนเราดูเว้ยแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงมาดูอันนี้ของเขาหน่อยดิ กูชอบชอบอะไรแบบเนี้ย กูก็มีเด็กคนนึงนะมันก็อายุ น่าจะอยู่ ทะลึ่งมากเลยมันมาแบบ เฮ้ย ดูสิบแปดบวก อ๋อ คือแบบโอ้ว้าวนี่มึงชวนกูดูเหรอ ตอนนั้นกูก็ไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> มันคืออะไรวะสิบแปดบวก เฮ้ยกูก็ไม่รู้มึงก็ลองดูดิ เออที่จริงกูก็รู้อยู่แล้วแหละว่า มันเป็นแบบ อืมอืมมันไม่เหมาะกับเด็กคือแม่มันเป็นคนดูเว้ย แม่เป็นคนดูด้วย คือตอนนั้นมัน กำลังนั่งเล่นเกมอยู่ใช่ไหมมันก็มีอะไรเด้งขึ้นมา แล้ว กูก็เห็นด้วย มันเป็นแบบ ผู้ชายผู้หญิงแบบ อืมอืมเออใช่มันเป็นภาพแบบนั้นอะ ว้าว กูกับสองคนก็สามคนนี่ก็ ว้าวแม่มึง ดู Oh my god กดเข้าไปดูเยอะ โอเมต้ายา บี ปูบีปูปาปา ก็ก็เออมันก็คืออะไรหนายเวน ก็ว่าเออเป็นเพื่อนดูกูแค่แอบแค่ดูครั้งเดียวเอง เออเออ ก็โอ้โอ้โอ้โห โอ้โอ้กูตายอยู่แล้ว เออ โทรศัพท์ยัดเข้าปากเฉย วันนี้เราจะไป หาสาวกันนะทุกคนนะ นอกใจเพจ ไปแอบมีกิ๊กไงแอบมีกิ๊ก จริงว่าสาว คือวันนี้ก็ลงเลยสอง ทุกคน เอ้ย ที่นู่นเข้ามาในเสียง อะไรล่ะครับ จะไปไปดูของเด อืม โอเคครับ ไอ้เนี่ยกำลังตัดกางเกง กูไปเจออยู่ใน Roblox เลยมันก็เปิด คือกูแกล้งเป็นแบบ คือทุกคนอาจจะเห็นเออนั่นแหละที่มันแบบตัวละครถอดกางเกงอะ นั่นแหละ ใช่โอ้โอ้เออไอ้กูรำคาญเพลงโว้ย แบงแบงปาก เออนั่นแหละ ใช่ไหมเออเมื่อกี้กูพูดถึงไหนนะเออพูดได้นะเออนั่น เออไอ้แม่ย้อยเฮ้ย Fuck you fuck you Fuck you fuck you มากีกูต้าคนทำเพื่อ เออเมื่อกี้เออนั่นแหละมันก็เปิดอ่า อ่าอ่าอ่ากลับไปหลังยี่เใช่ไหม มันเป็นคนไทยด้วยแม่ย้อย คือมันมีคนเขียนว่าสเปซบวกเฮ้ยกูชอบสเปซบวกเปิดให้กูฟังนะสเปซบวกเฮ้ยกูเป็นผู้อื่นสเปซบวกแล้วนะ คือมันบอกเฮ้ยมีคนคนนึงเว้ยมันก็ น่าจะเปิดสิบแปดบวกดูเว้ยมันเอาเพลงสิบแปดบวกอ๋อ มันเป็นอนิเมะเป็นผู้หญิงอ่ะอ๋ออ๋อ เฮ้ยยังชอบเลยแม่ย้อย คือแบบว่าโคตรฮาเลยอือ แอะแอะอ้อเอออาเออไออู ไม่กล้า อ้ออ้ออ้อนะ อ้อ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  กูจะเก็บเงินสามหมื่นเอาไว้เพื่อเอาไป เปิดกล่องอันนึงนะ กูอยากได้ปีกมันมากเลยปีกแบบโคตรสวยอะ แอ้มีผู้สาวเข้ามาเออช่างแม่ง อ่าฮะ เมื่อกี้กูจะทำอะไรนะ เออใครเข้ามาวะ ใครวะกูไม่เคยเห็นหน้า แล้วก็ไม่เคยเจอชื่อ ให้กูทายนั่นนะยา อืมคนเออน่าจะเป็นเออกูก็ไม่รู้ อ๋อกูจำได้แล้วว่าเป็นใคร จริงไหม อาจจะใช่ไหม ถ้าใช่นี่กูซวยเลยนะคือเว้ย เขาเล่นแย่แล้วอาจจะมีเออพี่แกเชิญกูมาหรือเปล่าแต่นี่กูไม่รู้ แต่ช่างหัวแม่ง ถ้าเราอยากจะพิสูจน์เราอาจจะ เราให้เรากดเข้ามาที่ชื่อเขาแล้วกูกดแอดไป โอ้ my god นั่นยังไม่ใช่นั่นยังไม่ใช่เออน่าจะเป็นผู้เล่น น่าจะเป็นน่าจะ เออน่าจะ น่าจะเพิ่งเข้าแคนมาแหละ ดูแล้ว กูเข้ามา น่าจะ ตั้งนานแล้วนะเออกูเข้ามาตั้งนานแล้ว อืม อืมแป๊บหนึ่งกูจะไปทำอะไรอ่ะ อ๋อรู้แล้วจะทำอะไร มาอุ้มเบบี้ของป๊าป๊ากันนะ ดียังไงรู้ไหม ตอนนั้นใช่ไหม กูเปิดเกมทิ้งไว้ แล้วคือกูไม่อยู่บ้านเอ้ยก็อยู่ดิโอ้ยแม่ย้อยเอ้ยมึงเบิ้ลรถแต่พ่อมา ขับอยู่ กดไม่ได้ มาอุ้มมามาบีบีของป๊าป๊าไหมป๊าป๊าอุ้มซะดีๆนะ แหมกูเดินไปทางโน้น เออ กูโคตรเกลียดท่าสะบัดตูดเออของตัวละครเลย ใช่ไหมกระกระต่ายน้อยของฉัน กระต่ายน้อยน้อย กระต่ายบอก กูไม่น้อยนะ กูใหญ่กว่ามึงอีก ครับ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  ดื้อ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  กูรู้แล้วทำไมมันใช้ปีกไม่ได้ ลูกเราน่าจะหนักเกินไปเลยใช้ปีกไม่ได้ แอ เบโคตรเทเลยโคตรเท เป็นไงลูกกูมีพลังวิเศษ สามารถล่องลอยได้ กูกด เออทำไมมันเป็นแบบ ดื้อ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 ถ่ายรูปอวดเมีย ไอ้แม่ย้อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปเปิดที่กูลงไปนะ ที่แบบ กับตอน จบอะนายา เออมึงก็ไปเลื่อนหาดูอะกูจะลองกูลองไป เออไปดู บ๊ายบาย